แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ สมมุติได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 4,500 บาทนะครับ ได้สักเดือน 2 เดือนหรือ 5 เดือนนะครับ แล้วเดือนที่ 6 ออกไปสมัครนะครับ หรือเข้าไปสมัครมาตรา 39 เพราะว่ามาตรา 39 มันมีช่วงระยะเวลา 6 เดือนหลังจากที่ออกจากมาตรา 33 ก็สามารถที่จะสมัครเข้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเข้าเดือนแรกหรือเดือนที่ 6 ก็สามารถเข้าได้นะครับ สู้เอาเงินไปซื้อประกันสุขภาพดีกว่าไหม เพราะว่าหลายท่านเข้ามาตรา 39 เพื่ออยากจะเป็น สิทธิการรักษาพยาบาลนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูแชร์ประสบการณ์เต็มๆกันหน่อยดีกว่า ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สอบถามค่ะ สมมุติเราได้รับบำนาญจากมาตรา 33 นะครับ เดือนละ 4,500 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 5 เดือนนะครับ แต่พอเราไปสมัครมาตรา 39 นะครับ เพื่อรับสิทธิการรักษาพยาบาลขนาดเดียวกัน เราก็จะไม่ได้รับบำนาญ 4,500 บาทตลอดระยะเวลาที่อยู่มาตรา 39 เลย ถ้าแบบนั้นนะครับ สู้รับบำนาญมาตรา 33 ต่อไป แล้วแบ่งเงินบำนาญสัก 3,000 ไปซื้อประกันสุขภาพดีกว่าไหมคะ ยังเหลือเงินให้ใช้เดือนละ 1,500 บาท ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกวิธีการที่น่าสนใจนะครับ ที่แชร์ประสบการณ์กันมานะ คือแล้วแต่ บางท่านอาจจะเลือกวิธีนี้นะครับ บางท่านเลือกวิธีเข้ามาตรา 39 แล้วก็ส่งมาตรา 39 เพื่อใช้สิทธิประกันสังคมในมาตรา 39 บางท่านเลือกที่จะ รับนะครับสิทธิ์ของบำนาญชราภาพแล้วใช้สิทธิ์สุขภาพพื้นฐานก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ หรือบัตรทองอะไรเงี้ยนะครับ มันก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับ เลือกแบบนั้นได้นะครับ แล้วก็รับบำนาญมา หรือจะเลือกแบบคุณพี่ท่านนี้ที่แชร์ประสบการณ์กันมานะครับ ก็คือ แบ่งเงินนะครับ เงิน 4,500 ใช่ไหมแบ่งสัก 3,000 ซื้อประกันเลยต่อเดือนเดือนละ 3,000 อย่างเงี้ย ปีหนึ่งก็ 30,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปดูถามว่า ทำได้ไหมทำได้นะครับ มันก็ต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยอีกนิดนึงว่าประกัน 30,000 กว่าบาทต่อปี 30,000 40,000 เนี่ยมันประกันตัวไหนนะครับ แล้วก็ คุ้มครองอะไรบ้างนะ เพราะว่าพออายุเยอะๆเนี่ยประกัน พวกรักษาพยาบาลจะไม่ค่อยครอบคลุมนะครับ เท่าไหร่ เพราะว่าพอเราอายุเยอะเนี่ยมันจะมีโรคพื้นฐานโรค ไม่ติดต่อนะครับ พวกความดันเบาหวานอะไรพวกนี้มันจะ มานะครับ มันอาจจะมา ได้ เขาก็จะไม่คุ้มครอง ในตอนนั้นถ้าคุณไม่ทำก่อนที่มันจะเกิด ปัญหานั้นก็ลองดีไซน์ จริงๆ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราวางแผนกันได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ จะเลือกแบบไหนนะครับ มันแล้วแต่ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามเอามุมมองของแต่ละท่านเนี่ยแหละมาแชร์ให้ฟัง แล้วก็เราจะได้ รับมุมมองในแต่ละคนไปว่าต่างความคิดต่างความเห็นไปนะครับ จะได้เอาไปประยุกต์ปรับใช้กับตัวเราเองนะครับ บางทีเราเราก็ไม่คิดไม่ถึงนะว่ามันสามารถที่จะเจียดเงินซื้อประกันแล้วยังเหลือเงินได้อยู่แบบนี้มันมุมนี้คิดไม่ถึงนะครับ จะได้ไปลองดีไซน์ดู เพราะพอเรานะครับได้รับบำนาญแล้วอ่ะ แน่นอนได้รับบำนาญอายุไม่น้อยหรอกอายุ55ขึ้นไป พอได้รับบำนาญแล้วเนี่ยรายได้หลัก นะครับ มันก็ไม่มี เพราะนั้นมันก็ต้องเหลือแต่บำนาญกับเงินเก็บนะครับ เงินเก็บเงินออมกับ งานกับรายได้จากการลงทุนอื่นๆอย่างเช่นปันผลอะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะดีไซน์กันนะครับ ส่วนการรักษาพยาบาลมันมีพื้นฐานอยู่คือบัตรทองนะครับ ก็สามารถใช้พื้นฐานตัวนั้นได้นะครับ อยากจะซื้อประกันเพิ่มก็ลองศึกษาหาข้อมูลให้ดี แล้วก็ไปลองดูนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียหาย แต่ละคนมีแนวคิดนะครับ ความคิดการแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมที่แตกต่างกันออกไป เห็นด้วยเห็นต่างไม่เป็นไรนะครับ เราแชร์กันได้นะครับ ยังไงก็ลอง มองมุมมองคุณดูนะครับ ว่ามุมมองเรานะครับ แนวคิดแบบไหนต่างกันตรงไหน หรือไม่ต่างกันตรงไหนนะครับ หรือมีแนวคิดเพิ่มเติมเสริมแต่งขึ้นมาอย่างไรก็สามารถแชร์มาได้นะครับ อยากให้แชร์ประสบการณ์นะครับ เพื่อนๆจะได้ฟังอยู่นะครับ เพื่อนๆจะได้รอฟังนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ